กูกดแล้วนะ เล่นไหนเดี๋ยว
เออ
casual ก็พอเนาะเล่นแบบธรรมดาไปก่อนมั้ง สาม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 หรือสองสองนี่สามสามดีกว่าเนาะ
เออทำรางออกก็ได้ เออ
Limited Time Mode จะเจอห้องไหม
ไอ้
จะมีคนเล่นกับเราไหมก่อนเถอะ ไอ้เหี้ยเกมอย่างแก โหกูว่ากูว่าเซิร์ฟวันนี้เจอพรุ่งนี้อาร์ต
อืม
เขาบอกอยู่ว่าไอการหา
นานอะ
matchmaking อ่ะมัน ใช้อาจจะใช้เวลาสองนาทีขึ้นไป คือเราเราจะเจอกับ player ที่แบบเอามาแล้วอาร์ต
เฮ้ยจับกูเจอแล้ว
กูยังอ่านไม่จบเลยเมื่อกี้ <laughs> ไอ้เหี้ย เอยอ๋อตีเรา ตีเรากำลังมา เพิ่มคนหนึ่ง
เฮ้ยตีเรามาแล้วคนหนึ่งเดี๋ยวตีฝั่งนั้น
เออเดี๋ยวตีฝั่งนู้น เอ้ยมาแล้วว่ะอาร์ต เปิดเลยนะ
เออ เอาดิ
เอ้ยเออหนึ่งลูกหนึ่งลูกมาก่อนเลยไหนบอล
เอาบอลอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
เอา
โอ้ยเหี้ยกระโดดพิษ
เอาเหี้ยอ๋อ เอ้ยอาร์ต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 
เออเคลียร์ให้เคลียร์ให้ เออเคลียร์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 
เออ เหี้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เอ้ยเหี้ยอยู่ไหนวะ เอาบอลอยู่ไหนอะ
อ้ากระโดดผิด
บอลอยู่ไหนอะเอา บอลอยู่ไหนอะเอาเหี้ยโดนแล้ว
เอื้อโดนเลยเย้ย
ไอ้เหี้ยกูหาบอลไม่เจอ กูหาบอลไม่เจอ
ไอ้เหี้ยนี้แม่งกระโดดชนเลยอ่ะ
โอ้ยเข้าอย่างง่ายไอ้ไอ้อาร์ต
เนี่ยกู กูบังบังไม่โดนไอ้เหี้ย
อาร์ตบังไม่โดนกูหาไม่เจออะ เออเอาดิ
เอื้อชนใครวะเนี่ย
มันต้องมีคนเป็นโกคนหนึ่งอะวะมั้งนะ อาร์ต
เออกูรออยู่โอ้ยเหี้ยกูตัดให้
เคลียร์เคลียร์ออกมาได้ไหม เคลียร์ออกมาได้ไหมเออ
อ่ะ
ไปเลยอาร์ตเลี้ยงไปเลย
โอ้โอ้ยลอย
มึงเลี้ยงไปไหนไอ้หำ
เออ
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เอาเดียวเดียวเดียวดิตัดเข้ามาตัดเข้ามา
กูรออยู่กูรออยู่
เหี้ยเยอะนะ
โหไอ้เหี้ยแม่ง
เออเอาไปคืนเฮ้ยเอาเดียวเดียวดิเฮ้ย
เชี่
ที่เกือบ
ย เอา ตบเข้าไปอยู่
เฮ้ยเคลียร์เคลียร์
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอื้อเอื้อกูถึงเลย
กูบล็อกอยู่กูบล็อกอยู่ กูบล็อกได้อยู่
เฮ้ยมันชนรถรถนั้นแตกได้นะมึง
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
มึงหันเมาส์ได้ไหมอาร์ต
กดกดนั้นดีกด spacebar หัน
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อก็คือหันเมาส์ไม่ได้คือ flick ตามบอลมัน flick ตามบอลใช่ไหม
เออ แล้วกดอีกทีมันจะฟิกตามรถมั้ง อุ้ยเฮ้ย
เหี้ยเราโดนหนักเลยว่ะเอ้ยกูเลี้ยงมาแล้วอาร์ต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 
เอาดิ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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อาร์ตมึงดูกูมึงดูกูเอ้ยหนึ่งศึกหนึ่งเท่าเพื่อน ฮ่า ก็มาดิครับ บอกเลย
<laughs>
เอออย่างเฟี้ยวดูอืออย่างกับแมสซี่
มัน
<laughs> แมสซี่ครับแมสซี่มาเองครับดอกเมื่อกี้ ไปเลยอาร์ตกูกูรับกูรับ กูอยู่ไกลเออ
โอ้ยเฮียเรากูกูโดนชน
รอบอลตบกลับมาก่อน โอ้โหเฮ้ย นิดเดียว เออชนมันอาร์ตชนให้มันเสียหลักก็ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้า โอ้กูพลาดอันเนี้ย
เอื้อ
กูพลาดไอสัตว์ โทษ
ไอ้กู
กูพลาดไอ้เหี้ยดูดิ โอ้
เอาเดียวเดียวดิ
เออหนึ่งเท่า
เออเข้า
เออเอาดิก็มาดิครับ
เออ
อย่างเฟี้ยวครับไอ้ที่ทีมเรายิงอย่างคมเลยดอกเมื่อกี้ดู
ปังชนเลยไอ้จริงฝั่งมันต้องกระโดดบล็อกเว้ย
อืม มันกระโดดไม่ทันเหมือนกูเมื่อกี้แหละเออเหมือนกูเมื่อกี้แหละ
เอ้ยมันน่าจะได้ก่อนหรือกูรอบล็อกเลยวะ
มันไม่ได้ก่อนหรอกเพื่อนกูมาเอาก่อน โอเค กูรออยู่แถวหลังนะให้เพื่อนมันไปบุกไป โอเคอาร์ต
โอ้ยเย้ชนผิด
นี่ไง โอ้ไออาร์ตไอหำ
เออ
เฮ้ยยังไงเนี่ย
เอื้อ
เอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
อื้อบล็อกอยู่ อื้อ กูดูกูขี่รถไอ้เย้ย
<laughs> โคตรมั่วเลย ไอ้เหี้ยชนรถระเบิด เอ้ากำ
อื้อ
โอเคอาร์ตอาร์ต
ไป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 
โอ้เพื่อนน่ะเคลียร์ไปไกลอ่ะ
เอ้ยไอ้เหี้ยรถบล็อก
เฮ้ยเฮีย
เอ้า
อาร์ตมึงเห็นกูไหมเมื่อกี้ กาพานิดเดียว
เอื้อไอ้ชิผิด
เออเอา เอ้ยมึงใจเย็นดิเพื่อนเพื่อนมึงใจเย็น
เอ้ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์เออเคลียร์ได้อยู่
เหลืออยู่ เออเอาไปไปไปเฮียโคตรเดือดเลย
เอ้ยเอื้ออะไรกูเนี่ย
นี่ไงอาร์ต หนึ่งเท่าอาร์ต
เอาดิเอาดิ เอาเออ
นี่ไงโอ้ย
สามสองว่ะ
กูเลี้ยงเองยิงเอง
ไอ้กูไปชนกับมึงเฉยเลย
อย่างเปรี้ยว
อือ
เฮ้ยเอ้าไม่เข้า
โอ้กระโดดไม่โดน อือโอ้ยชนเลยเหี้ย
เอ้าเตะออกทำไมอ่ะเพื่อนโอ้
อือ อีกหนึ่งนาทีแล้ว
โอเคโอเคโอ้เวียนหัวอยู่นะเหี้ย
จะอ้วกไอ้เหี้ย
เอาเอาเอาใจเย็นใจเย็น
เอ้า
ใจเย็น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 
อือกูเคลียร์รถแม่งเลยไอ้สัตว์มาดี
เหี้ยพวกมึงพวกมึงคนมั่ว
<laughs> กูไล่เคลียร์รถแม่งเลย
เอาเฮ้ยเฮ้ย อาร์ตเคลียร์ไอ้เพื่อนเคลียร์หน่อยเออ อาร์ตอาร์ตกูแฮตทริก
เรียบร้อย
กูแฮตทริก กูแฮตทริกครับ
อื้อ
นี่ยิงไกลครับครึ่งสนาม โอ้อย่างเฟี้ยว
ชนะแล้วชนะแล้ว
แฮตทริกอะน้องแฮตทริกอะแฮตทริกอะ เขี่ยออกไปก่อนเออสกาเลต
อื้อ นี่ไอ้เหี้ยกูกูฆ่าได้คนหนึ่ง
เหี้ย
ห้าหมื่นห้าแล้ว ย่า
เฮ้ยเฮ้ย
อื้อ จบแล้วมึงสายตัดเกม
เฉลี่ยอะไรมีคะแนนเฉลี่ยให้ดูด้วย
กองหลังไอ้เหี้ยตัดเกม
อื้อ สายตัดเกมไอ้เหี้ยมาดิ
เหี้ย
อืมฝั่ง
โอ้โหจะสามเหลี่ยมอยู่แล้วโอ้อะไรเนี่ย
เล่น ขวา จะมีบอกด้วยว่าเล่นเพิ่มขึ้นไหม
อื้อสายตัดเกมมาดิ
โอ้ ได้แล้วมั้ง
อื้อ
โอ้วินว่ะพวกเราแม่งสุดจัด แฮตทริกอะกูแฮตทริกอะ
อ๋อ
เฮ้ยกระโดดไงวะกระโดดรถไงวะ
คลิกซ้ายมั้งคลิกซ้ายคลิกขวามั้ง เอาได้ฉายามาด้วย แฮตทริกเฉยเลย โหวต rematch ไหมล่ะเอ้ยมันโหวต rematch ว่ะ อาร์ต
มันไม่อยากเจอมั้ง
มัน rematch มัน rematch rematch ก็เจอใหม่อีกครั้งไง อาร์ตกดดิกดข้างบนสุดให้หน่อยบนบนซ้ายเออนี่ เอาว่ะเอาว่ะมันไม่ยอมเราว่ะเพื่อน
ไอ้ฝั่งนั้นล่ะ
เออ คนไทยนะเนี่ยไอ้
มันมี
ทีมเราอีกคนหนึ่งอะมันคนไทยนะนี่อาร์ต
มีเอเคด้วยเอากดค้างได้
ping เท่ากันอะน่าจะคนไทย มั้ง
ไหนวะไม่เล่น
โอ้เมื่อกี้แม่ง ready แล้วอะ อาร์ต ready เออ
ไปจัดไป
มาละอือ ไอ้เหี้ยเขามีการขอเรา
สนามใหม่วะ
rematch ด้วย ไม่ยอมอ่ะน้องน้องไม่ยอมเหรอ เดี๋ยวเจอพี่ใหม่น้อง แฮตทริกอะแฮตทริก
เออ
เอ้ยแย่งกันอีก
โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวกูเคลียร์ให้
เออกูรออยู่ อย่ามั่วไอ้เพื่อนเราอย่ามั่วเลย
เออ เออ กูเคลียร์รถแม่งเลยสัตว์ไล่ชนแม่งเลย
นี่ไงโอ้โห เมื่อกี้แบบยิงตรงกรอบแล้วอ่ะ
เอาบอลหายวะ
เอ้ยบอลไอ้อาร์ตอาร์ต
เอ้ย โอ้โหบอลแม่ง
เพื่อนเราไอ้อาร์ตมึงมั่วจังวะ
เออ
เอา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 
ชนแม่งเลยอ่ะ
เออโอ้โหเพื่อนเรายิงว่ะ กูแบบยืนดูห่างๆอย่างห่วงๆอะเมื่อกี้
ไอ้ดูกูชนไอ้เหี้ยทันฟิวเลย
โอ้ย
ใส่เคลียร์อย่างเดียวตัดเกมแม่งเลย
กองหลังกองหลังกองหลัง ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเออ
เออโอ้ยิงพลาด
ได้อยู่ได้อยู่ เพื่อน assist มาหน่อยโอ้โหมึง assist อย่างงี้ assist มา โอ้ยอาร์ตอาร์ตกูโดดไม่โดนเออสวย
เอ้า
เพื่อนเพื่อนเคลียร์อยู่
เอาไอ้คีย์บอลชอบลอยใช่ไหมเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเคเอา
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เคลียร์ก็เคลียร์ละ เอ้ยมึงจะโดดทำ มะเขืออะไรล่ะเพื่อน
เออไอ้เหี้ย
โอ้กูจะยิงก็มาบักบล็อกกูเองอีก โอเค ได้อยู่ เฮ้ยอัดเออ
เออ
assist มาโอ้โหไอ้เหี้ย assist ไม่โดนบอล ไอ้เหี้ยเยอะไม่โดนบอล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาดิเอาดิ
ไม่ใช่โหมดสไนเปอร์
โอ้กูไปไม่ได้อะบอลมาเร็วไปเดี๋ยวกูรอมันเคลียร์ออกมาก่อน
ไอ้สัตว์
จะได้ยิงเผื่อยิงสวนได้ <laughs> มา
ที่ชนกูอีก
เอ้ยอาร์ต เออ
เออ
มาละ
ไปไปเอ้ยไอ้เหี้ยไม่โดน
โอ้ยยังไม่มั่วชิบหาย ไอ้สัส
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 
เอ้ยเราเก็บ clean sheet เรารอเก็บ clean sheet
มาแล้วมาแล้ว เออชนแม่งเลยสัตว์
เออไม่โดนไอ้เหี้ยไม่โดนนี่ไง ไปแล้วเฮ้ยกูยิงได้ปะเนี่ย โอ้โหไม่เข้าเอาเข้าเฉย
ได้ยิงได้
เอาว่ะเอ้ยโอ้โห
Nope. เออเอาโดนบล็อกไอ้เหี้ย
เย้ นึกว่าเข้านั่นแหละ
ตัดมันเองเออ
เออ ตัดอยู่ตัดอยู่ ไปเลยเพื่อน
โอ้ไม่โดน เฮ้ย คนนุ่มแม่งเลยสัส
อย่าอาร์ตไปชนเขาระเบิดหลายรอบแล้ว
เรียบร้อยเออ
โอ้เพื่อนเราแม่งเอาสองเม็ดเลยวะเกมนี้ โคตรเอาอ่ะ <laughs> อืม โอ้มันบล็อกไม่อยู่อ่ะบล็อกแล้วบอลมันปิ้นเข้าทางเราอ่ะ
เรียบร้อย
เอามันจะชนข้างให้กูทำไมเนี่ยเอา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  เพื่อน เฮ้ยแฮตทริกปะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห <laughs> ฝั่งนู้นแม่งกันอย่างเดียวแล้ว บุกไม่เข้าไอ้เหี้ยเราอุด
เอ้าช่วยกูด้วยเนี่ย
กูไม่เห็นมึงไง โอ้โหแฮตทริก
เออเรียบร้อย
เคโคตรเอาอ่ะ แบกเลยนะเนี่ยเรายืนดูมันเล่นคนเดียวเลยนะเนี่ย
เออ
ดูดิมันเล่นคนเดียวเลย
เอาเราบอลมาเราก็ยิงสวนไอ้เหี้ยรถม่วงรถส้มยิงเข้าไอ้เหี้ย
เอา แต่มันได้เครดิตเป็นเพื่อนยิงไง
เออ
โหเพื่อนไปแล้วอาร์ตอาร์ต
เอา
เอาเคลียร์ไปไหน
เขี่ยออกไง
อืม ได้อยู่ ชนกันเองมาชนกันเอง เออเอา เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้อาร์ต ฟังไงน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูกูกูรับก่อนดีวะ
อ่ะ
เฮ้ยเอายิงเข้าประตูตัวเอง อุ้ยบล็อกได้
อุ้ย อืม
เอาเยี่ยมไม่โดนบอล เออ สวย โอ้ยบิดไม่ออก อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออโอ้โหข้ามคาน
เออ
ไอ้อาร์ตกูเคลียร์อยู่โอ้กูชนมันปิวเลย
ชนมาระเบิดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาไม่
โอ้ยไม่โดน
เออ เอาดิ มาตานี้แม่งกูเล่นเป็นกองหลังเลยเนี่ย
เบอร์หนึ่งที่ไหนวะ
เอ้ย
ตู่แล้ว
อาร์ตอาร์ตปาดเข้ากลางมาอาร์ตโอ้โห
ปัดไงไว้สัตว์
อาร์ตบอกกูจะปาดยังไง ไม่โดนเลย เอาเอาไม่โดนเอาเอาเอาไออาร์ตเอาไม่ได้อีกโอ้
เอ้า
นี่ไงคลิกขวาโดดอาร์ต ไอ้เหี้ยยังป่วน โอ้ดูเพื่อนโหดสัตว์เลยดูดิไอ้เหี้ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยดูอาร์ตดู
เออ
เอา rematch ก็ได้มะ
เกี่ยวกับทีมเดิม
เออมันไม่ยอมเรามันแพ้รัวๆเลยนะเนี่ยมันไม่ยอมเราเนี่ย <laughs> ทีมเดิมป่าวะเออทีมเดิมอาร์ตมันไม่ยอมเราจริงว่ะ
ไปละ
อือ
เออเอาบึ้มไปหนึ่งคันเพื่อเราชนระเบิดไปหนึ่งคันเว้ย
เล่นวาโลดีกว่า
สี
เฮ้ยไอ้เหี้ย มันยิงไม่เป็นนะเนี่ยถ้ามันยิงเป็นเมื่อกี้หายแล้วโล่งๆเลย โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพื่อนขอ assist สวยๆ โอ้โหไม่โดน
เกมหา
โอ้ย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  เฮ้ยเข้าเฉย เฮ้ย
อือ
เข้าเฉยเลยว่ะ ดูดิมึงดูมันยิงดิ
เออ
<laughs> โอ้ดูไอ้คนกันประตูดูโอ้กูทำเต็มที่แล้ว
<laughs> เอ้าเข้าไปดิเข้าไปดิ
อ้าวเรียบร้อย โอ้เอาว่ะ
โอ้ย
เหี้ยยิงไกลครับ
ปาดนิดนิดปิ้ว
มันมันไม่มีใครกันประตูอ่ะมันไม่มีใครรอแบบรอกันอ่ะ
เออ
จะมันจะวิ่งใส่บอลอย่างเดียวทีมนู้นอ่ะ
เอ้ยฝั่งนั้นน่าจะได้วะเรารอกัน
อืม ไม่ได้หรอก
รอกันละ
ไม่ได้หรอกอืมถึงก่อนแล้วแต่บอลไม่โด่งพอ เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยอย่างเฟี้ยวเฟี้ยวงอกระเพาะแพ้ครับคนละเม็ดแล้วครับเกมนี้ อ้าว กันไม่อยู่เด้ อาร์ตไปอาร์ตมึงน่าจะถึงก่อน
อือ
โอ้เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่เข้า
เอ้าไม่เข้า เรียบร้อย
ไม่เข้า โอ้โห
เข้า เฮ้ยกูได้ assist ว่ะ
ทำไมเพื่อนโหดจังวะ โอ้โหดูดิ ทีมนู้นมันเล่นกันมั่วเนาะไม่ได้พูดอะ
เพื่อนรอ เออ
ดูดิ กันไม่อยู่หรอก
เดี๋ยวน่าจะทีมไม่ตึง
<laughs> มันคุมยากเลยกูว่านะ ให้มันสักลูกไปเดี๋ยวมันร้อง <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ เคลียร์เคลียร์เคลียร์เอาดิ
เรียบร้อยสามศูนย์
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่เข้า
เออ
เออโอ้โห
เอาดิ
ห้าเม็ด โหดูพวกเราดิ <laughs> มึงกับกูสองคนอะ
<laughs> ไอ้กูน่าจะถึงแล้วตรงนี้
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยไปไหนก็ไม่รู้ โอ้กระโดดไม่ถึงอีกแล้ว
<laughs> มันโดดมันกาจังหวะโดดยากอยู่นะแรกๆอะเดี๋ยว
โคตรยากเลย
เออไปดิ เรียบร้อย Nope. โอ้โห
โอ้
ชนคาน ไอ้หำ
ไอ้ช ดูกูเหี้ยบินแบบข้ามทวีปอะ
เฮ้ย
มันไม่เป็น
เคเคลียร์ให้อยู่ อ่าอ่าอ่าใจเย็นใจเย็น
ผ่าน
กินข้าวอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
เออเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว <laughs> ไอ้อาร์ต
ก็โอ้
เอาไอ้อาร์ตโอ้โห
กดออกทำไมวะ
อิ่มแล้วว่า
กูกำลังจะยิงเลยเมื่อกี้
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
<laughs>
<laughs>
มึงไปไหนอาร์ตเอาเอา
เอื้อ กระเด็นเพื่อ
ไอ้เหี้ย เอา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  อาร์ตเกี่ยวมาอาร์ตถึงก่อนอาร์ต
เอ้ย
มาอยู่มาอยู่เออเกี่ยวออกไปแล้ว
เมื่อวานแพ้ยับ
เอาเว้ย
เอ้ยกูเบียดกับมันอยู่ <laughs> กูเบียดกับมัน
ยับ สนุกสูสีอยู่เนี่ย
เรียบร้อย
ไม่เข้าไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้า
เออ
มันหลุดแล้วมันหลุดแล้วอาร์ต ไม่เข้าเว้ยไม่เข้าเว้ย เออเอาดิ ชนมันชนมันอาร์ตอย่าให้มันได้เล่น โอ้
เฮ้ยเพื่อนเป็นเราไปไหนวะ
กูโดนชนเหมือนกันอ่ะ
อ้าวอากาศผีดี
เอา <laughs> บินข้ามบอลกันหมดเลย เฮ้ยอาร์ตมันไปอีกแล้วอาร์ต
เอ้ยชนอยู่ชนอยู่
เฮ้ยได้อยู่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  โอเคกูรอกันอยู่ตรงนี้
เออ ไปแล้วเลีโอเนลเมสซี่โอ้เตะบอลบีด
โอ้ดูเลโอเนลเมสซี่โอ้ โอ้
โอ้ชนใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
เหี้ย เกียร์ไปโอ้ไม่โดนอีกแล้วไออาร์ตไอหำ
เออกระโดดบีดอีกแล้วโอ้ กูต้องเป็นรามอสละอือ
เอ้า เอ้า
อือเอา
ไม่เข้าได้ไงวะเมื่อกี้กูโดดไม่โดนอ่ะ
เอากูชนใครวะ
เอ้าไม่โดน
อือ
มาแล้วมาแล้วเออเอาดิเอ้ากำ เออโอเคเคลียร์ได้อยู่
อืมแตกไปดี
โอ้ชน ชนยังไงให้ระเบิดวะ
ต้องแบบไม่รู้ดิมันต้องแบบ สปีดชนมั้ง
นี่ไงอืมสองเม็ด
เรียบร้อย
ก็มาดิครับ
โอหกศูนย์อ่ะปัจจัยไว้ฝั่งนั้นอ่ะ
<laughs> มันจะขอเล่นใหม่อีกไหมเนี่ย
เฮ้ยกูถึงก่อนกูถึงก่อน อื้ออีกแล้วไปไหนวะ
เหลี่ยมมันยิงยากเพื่อน อ่าอ่าดูพวกมันเล่นกันอย่างมั่วเลย
เอ้า
เอ้าโอ้โหกำลังจะไปยิง
มันเดี๋ยวข้าวไม่เสร็จเลยสัตว์
โอ้เรียบร้อย
โอ้
<laughs> ไอ้เหี้ย toxic